หนึ่งสิ่งที่คนเป็นแพนิคควรจะพกติดตัวไว้ด้วยตลอดนะครับก็คือสตินะครับเพราะอะไรนะเพราะว่าเราเป็นแพนิคนะครับอาการก็เป็นแบบนี้เนาะจะมีอาการใจเต้นเร็วขึ้นมาเองหรือว่าหายใจไม่อิ่มขึ้นมาเองแล้วเราก็จะเกิดความกลัวว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรฉันจะเป็นแพนิคอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเกิดความรู้สึกมีอาการแบบแน่นหน้าอกบ้างคลื่นไส้ปวดท้องเวียนหัวได้นะครับรู้สึกจุกๆในคอได้มันก็จะเกิดความกังวลแล้วฉันจะควบคุมอาการไม่ได้หรือเปล่านะครับถึงจุดหนึ่งมันจะแน่นหน้าอกแล้วมันก็จะรู้สึกมือชาตัวชา แบงค์ไปเลยนะครับแล้วจุดหนึ่งก็จะรู้สึกว่ากลัวว่าจะเสียชีวิตไหมเนี่ยกลัวว่าจะเป็นบ้าหรือเปล่านะครับแล้ววงจรแพนิคมันก็จะรันประมาณนี้นะครับการที่เรามีสติมันก็จะทำให้เรารู้ว่าอ้าวแพนิคมาอีกแล้วมาทักทายเราอีกแล้วแพนิคมันเป็นแล้วไม่เสียชีวิตหรอกไม่เป็นได้เป็นโรคหัวใจด้วยมันเป็นประมาณ 15-30 นาทีมันก็คุมอาการอยู่แล้วนะครับแค่เราหายใจช้าลงฝึกหายใจมันก็จะควบคุมอาการแพนิคได้นะครับโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพอเรามีสติปั๊บจะเห็นไหมครับว่าเราสามารถตัดวงจรได้ว่าฉันไม่ได้กลัวว่าจะควบคุมอาการไม่ได้ฉันไม่ได้กลัวว่าแพนิคจะมาอีกพอตัดวงจรได้อาการมันจะเป็นลดลงแล้วเราใช้การหายใจเพื่อควบคุมอาการเอานะครับเพราะฉะนั้นการฝึกสติก็จะดีนะครับทีนี้การฝึกสติเราทำได้ยังไงบ้างนะครับเราก็ทำโดยการฝึกสมาธิก็ได้นะครับเป็นการนั่งสมาธิหรือเราจะฝึกสติแบบตะวันตกเรียกว่า mindfulness mindfulness คือการที่เรารับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เช่นผมพูดผมก็รับรู้ว่าผมพูดอยู่ผมนั่งผมก็รู้ว่าผมนั่งอยู่ผมเดินผมก็รู้ผมเดินอยู่แล้วก็คิดอะไรอยู่รู้สึกยังไงอยู่นะครับซึ่งถ้าใครเป็นแพนิคก็ลองพกสตินะครับติดตัวไปด้วยตลอดนะครับสิ่งนี้ก็ค่อนข้างสำคัญที่สุดเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจคลิปความรู้เรื่องโรคแพนิคนะครับกดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับ